เซียนหยุนซวน หน้าบึ้งตึง องค์หญิง ดื่มน้ำร้อนพวกนี้ให้หมดเถอะเจ้าค่ะ ยานั่นออกฤทธิ์แรงมาก ต้องดื่มน้ำมากๆ อาการป่วยจึงจะหายนะเจ้าคะ หยวนหยวน หมอหลวงบอกว่าต้องดื่มน้ำร้อนมากๆ ไม่ได้ให้ข้าดื่มจนตายเสียหน่อย เจ้าดูสิ น้ำเนี่ย คงจะมีอย่างน้อย50 ลิตรละมั้ง ปกติร่างกายคนเราต้องการน้ำ800 มิลลิลิตร ดื่มน้ำมากเกินไปก็จะเป็นผลเสียนะ ก็ข้าไม่เข้าใจเรื่องพวกนั้นหรอก หมอบอกให้องค์หญิงดื่มน้ำเยอะๆ องค์หญิงก็ดื่มไปเถอะเจ้าค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแฮะ หยวนหยวนพูดก็ถูกแล้ว อิงเอ๋อ เจ้าอย่าขี้เกียจไปเลย องค์ชายสี่ ทรงรีบมากล่อมองค์หญิงเถอะเจ้าค่ะ ข้าจะไปทำของกินในครัวให้นะเจ้าค่ะ ฮิ ดีเลย มีองค์ชายสี่อยู่ด้วย องค์หญิงก็จะไม่มีข้ออ้างแล้ว อาการป่วยของข้าหายแล้ว ไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องพยายาม โปรยเสน่ห์ใส่ข้า หากมีอาการป่วยหลงเหลืออยู่ จะทำอย่างไร ข้าได้ยินข่าวจากท่านพ่อมาแล้วว่า องค์ชายเซินถูกลงโทษให้กักบริเวณ อิงเอ๋อ ต่อไปเจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องที่เขาจะมาทำร้ายเจ้าแล้วนะ องค์ชายสี่คงจะทำอะไรเพื่อเรื่องนี้ไปไม่น้อยเลยสินะ ใช่ ดังนั้น เจ้าทำเพื่อข้า ดื่มน้ำนี่ให้เยอะๆ จะได้หรือไม่ แต่มันไม่มีรสชาติ ข้าดื่มไม่ไหวจริงๆนะ ถ้านี่เป็นชานมไข่มุก ให้ฉันดื่ม2 ถังก็ไม่มีปัญหาหรอก อะ เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำข้านะ ข้าจะป้อนให้เจ้าดื่ม ป้อนฉัน เป็นการป้อนแบบที่คิดไว้ไหมนะ แบบ โอ้ โอ้ยไม่ไม่ไม่ น่าอายจัง อิงเอ๋ออ้าปากสิ เออ ฮะ ฮะ เจ้าค่ะ กินไปได้หมดนี่แหละ หรือว่าเจ้าอยากให้ข้าวผลไม้แช่อิ่มมาให้ ไม่ต้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าน้ำมันรสชาติหวานขึ้นมาแล้ว